สัญชาตญาณแมงมุมของฉันตรวจจับอันตรายได้ พอได้แล้วพอซูเปอร์ฮีโร่ bye bye นะจ๊ะหนุ่มๆขอให้เจ้าหญิงทั้งหลายจงทรงพระเจริญ โอ้โอสโนไวท์นอนหลับอีกแล้ว นิสัยเดิมๆนี่แก้ยากจังเลยเนาะ ถือของของฉันเอาไว้ ได้เวลาตื่นแล้วล่ะ จุมพิษจากรักแท้ เฮ้หวัดดีจ้าสุดหล่อเฮ้หวัดดีครับสปราย ว้ายนี่มันอะไรกันเนี่ยเอาออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เธอนอนหลับมากเกินไปแล้วเจ้าหญิง ใครกันมานอนอยู่ตรงนี้เนี่ย อุ๊ยแบดบอยนี่นาเยี่ยมเลยเดี๋ยวได้สนุกแน่งานนี้ ตื่นแล้วเข้าตื่นแล้วตื่นแล้วคุณจะต้องไปกอบกู้โลกนะ อะไรนะที่ไหนจะไปเดี๋ยวนี้แหละแต่ทำไมมันถึงเดินลำบากจังเอ้าโอ้ สงสัยคุณจะเดินไม่เป็นเวลาที่ใส่ส้นสูงนะ <laughs> วันนี้ฉันดูสวยจัง ยิ่งมีหนวดยิ่งสวยใหญ่เลย เอ้า ฉันจะต้องแปลงผมอีกแล้ว ใครก็ได้ช่วยฉันทีขอร้องล่ะ โอเคโอเคครับใยแมงมุมของผมช่วยคุณได้เสมอ โอ้โหว้าวสวยเนียบจังเลยแต่ผมสีนี้ทำให้ฉันดูแก่อะคุณช่วยทำอีกครั้งแต่ว่าเปลี่ยนเป็นใยแมงมุมสีชมพูได้ไหมอะ หยุดพูดสักทีฉันชักจะรำคาญเธอแล้วเนี่ย สีม่วงก็สวยดีสีม่วงอันนั้นมันก็ดีนะ โอ้ยใยแมงมุมเอ๋ยช่วยข้าที อ้าวรับเนอะนายเรียกการทำแบบนั้นว่าขว้างอย่างนั้นเหรอฮะ เธอเชื่อไหมว่าพวกคนแคระไปที่งานเครื่องประดับแล้วก็ทิ้งฉันเอาไว้ให้อยู่กับซูเปอร์ฮีโร่ติ๊งตองสองคนนี้เธอโถน่าสงสารเธอจังเลยเนาะแล้วเธอรับมือกับพวกเขายังไงล่ะโอ้ยฉันแทบจะรับมือไม่ไหวจริงๆเลยล่ะสโนไวท์อ้าวรับนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงสิเอ้าโอ๊ยหัวฉันนั่นมันอะไรน่ะอุ๊ยขอโทษทีจ้ะ โอ้ยไอ้ว่าไงครับคนสวยจะขึ้นข้างบนเหรอครับไฮสวัสดีจ้าเขารูปหล่อไฮเท้าฉันเอ้าโอ้ย เราซูเปอร์ฮีโร่กำลังกินอาหารเย็นกันอยู่แล้วจู่ๆเหตุการณ์บางอย่างก็เกิดขึ้น เมืองนี้กำลังตกอยู่ในอันตรายฉันจะต้องไปแล้วเดี๋ยวฉันไปช่วยค่ะ งั้นเธอไปจัดการคนเดียวเถอะโอ้โห ไม่ว่าจะทำยังไงฉันก็มีผมแตกปลายอยู่ดีอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะความเครียดก็ได้นะลองนั่งสมาธิดูสิจ๊ะเอ๋เช้าๆน้อยเนี่ยเราจะต้องเอาคืนแกให้ได้ กะนะฉันจะไม่ทำอีกแล้วล่ะ นี่ตั๋วของผมครับเชิญเข้ามาได้เลยครับดูหนังให้สนุกนะครับ ถึงไม่มีตั๋วฉันก็เข้าไปได้เพราะว่าฉันนั้นเป็นมนุษย์ล่องหน
อืม
อุ้ยนั่นอะไรน่ะ ใครอยู่ตรงนี้หรือว่าฉันตาฝาดไปเองกันแน่ คุณผู้หญิงครับอย่าเพิ่งรีบไปครับตั๋วของคุณอยู่ที่ไหนล่ะครับงั้นเอาแอปเปิลอันนี้ไปแทนแล้วกันนะคะมันใช้แทนตั๋วได้ที่ไหนกันเล่าฮะอ๋อหวานดีแฮะไอ้เขาหลับไปแล้ว ทุกๆคนเข้ามาได้เลย ลัมปี้โดปี้ด็อกแฮปปี้แบทฟลูสนิซซี่แล้วก็สลิปปี้อ่ะฮะมาครบกันละ โอ้นี่ฉันหลับไปจริงๆเหรอเนี่ยโอ้แอปเปิลหวานฉ่ำ ได้เจอแสงประกายจับใจ หมอกและควันก็หายลับตา ได้มาพบความจริงที่ห้าได้เปลี่ยนท้องฟ้าให้งามพลางพลาย เราจะทำให้เธอหุบปาก เราจะตัดผมเขาดีไหม ฮ่าฮ่าอย่ามาแย้มเชียวนะ งั้นเรามาพนันกันดีกว่าไหมใครกันที่ยกค้อนของฉันได้รับไปเลย$100ใครจะลองบ้างฮะ ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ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  รับรองว่าฉันจะต้องยกได้ภายในพริบตาเดียว พอได้แล้วพอถึงตาฉันบ้างละดูให้ดีๆนะไอ้น้องอุ้ยหนักชะมัดเลยแฮะอะไรกันเนี่ยสไปดี้เรามาช่วยกันดีกว่าสองแรงน่ะย่อมดีกว่าแรงเดียวอยู่แล้วใช่ปะนี่นมๆเอ๋ยถอยออกไปเขาต้องยกกันแบบนี้จ้ะ ฉันจะเอาเงินไปซื้อเครื่องเป่าผมเครื่องใหม่ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินกลับคืนมา กระจกบานนี้ทำไมสกปรกจัง อุ๊บอุ๊ยฉันทำให้มันกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว เฮ้ยสไปดี้ ฉันก็ทำให้เขากลายเป็นน้ำแข็งด้วยเหมือนกัน <laughs> ตลกจังเลยเฮ้ยนี่กลับมาก่อนสิ แอปเปิลลูกนี้อร่อยจังฉันจะหั่นยังไงดีนะ ซุปเปอร์กายนี่นะ สวัสดีครับดูนี่สิว่าผมทำอะไรได้บ้างสายตาเลเซอร์ เรียบร้อย ว้าวฉันก็มีพลังพิเศษเหมือนกันนะสายตามหาเสน่ห์จ้า ว้าวที่รักผมทำเพื่อคุณได้ทุกอย่างครับ ขอบคุณนะคะ เอานี่ไปด้วยสิครับที่รักนี่คือพลังแห่งความรัก โอ้แย่จังเลยผมปล่อยนี่ดื้ออีกแล้วชอบเด้งออกมาอยู่เรื่อยเลยฉันจะต้องจัดการมันซะหน่อยอะไรกันเนี่ยมีแค่นี้เองเหรอใครใช้โฟมของฉันหมดกันละเนี่ยฮะ ประตูมิติ ว้าวว้าวว้าว นี่เธอ ฉันมีไอเดียดีๆด้วยแหละ เราเอาโฟมนี้มาทำเป็นเขากันดีกว่า อย่าขยับนะ เสร็จละ ว้าว ฉันดูดีจัง ทีนี้ก็ถึงตาเธอแล้วนะ ฉันก็จะทำให้เธอมีหนวดมีเครานะ <laughs> เราดูดีสุดๆเลย <laughs> ว้ายตายแล้ว กล้าดียังไงฮะ ไปให้พ้นเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ยคนเลยฮะเรา
โอเค ฉันไปทั้งที่อย่างนี้ก็ได้ กบน้อยอบๆที่น่ารักของฉัน
สวัสดีครับ
ทำไมเสียงดังนักล่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะ นี่คือกบที่ต้องคำสาปของฉัน การจูบจะทำให้มันกลายเป็นเจ้าหญิงแสนสวย อีแวะแมวด้วยหรอก จูบที่มาจากรักแท้จะทำลายคำสาปและจะทำให้กบกลายเป็นผู้หญิงสวยได้ ลองดูสิ ก็ได้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
<laughs> ตลกจัง ดูหน้าเขาสิท่าทางเขาจะชอบกบอบๆเนาะ ฉันจะต้องแต่งหน้าเพิ่มก่อนที่จะไปออกเดท
หวังว่าจะใช้เวลาไม่นานเกินไปนะครับ
ฮะ ติ๊งต้องหน้าสเตทแมน ไม่รู้หรอว่าการแต่งหน้าน่ะต้องใช้เวลานานและความพยายามอย่างสูง
ฉันจะนอนรอแล้วนะ
อ่านหนังสือก็จนเบื่อแล้ว งั้นทำสมาธิก็แล้วกัน นี่ฉันหลับไปเหรอ โอ้ เราจะต้องไปสายกันแน่ๆเลย เกือบเสร็จแล้วค่ะ รอแป๊บนึง
ประตูมิติช่วยข้าด้วย
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเหรอ โอ้ย ฉันแต่งหน้ามากเกินไปหน่อยอ่ะ
งอมงอมอร่อยจังเลยแย่แล้วสิฟันฉัน
มีใครเรียกทูธแฟรี่หรือเปล่านะ เวทมนต์ของฉันจะช่วยรักษาให้เอง ขออีกทีนึง
พอกันที
คุณทำให้มันยิ่งแย่ลงไปอีก ไม่เข้าใจเลยคาถาของฉันพังหรือเปล่าเนี่ย
มีอะไรให้ช่วยไหมครับแม่คนงาม
มีสิคะ
ผูกเจ้านี่ไว้กับฟันของคุณนะ
นี่มันเวทมนต์แบบไหนกันเนี่ย
ผูกแน่นหรือยังครับ
อือฮึแน่นละ บิดไปเลย เอ้าโอ๊ย
โอ้ยผิดซี่แฮะเรารีบเพ่นกันดีกว่าครับ
คุณชอบวิดีโอของเราหรือเปล่า คอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกให้เรารู้หน่อยนะว่า คุณชอบใครมากกว่ากันเหรอ เจ้าหญิงทั้งหลาย หรือว่าเหล่าบรรดาซูเปอร์ฮีโร่กันละจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสุดเท่ฮาตอนใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ